สวัสดีครับเด็กๆครับครูวอครับครูวรพัฒน์เหมาะสมตระกูลครับสอนวิชาว่ายน้ำ
ครูบอยครับ สุภวัฒน์ชื่นชมสอนวิชาว่ายน้ำเช่นกันครับ
ครูวอครูบอย
ร่วมเป็นกำลังใจ
ให้เด็กๆ
ปลอดภัยจากโรคโควิด
เราจะสู้ไปด้วยกัน
สู้ไปด้วยกั น
เด็กๆครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ข้อปฏิบัติในการใช้สระว่ายน้ำนะครับข้อหนึ่ง เด็กๆใส่ชุดนักเรียนชุดอยู่บ้านลงน้ำได้หรือเปล่าครับครูบอย
ไม่ได้ครับ เพราะอย่างที่บอกไปข้างต้นแล้วว่า การที่เราจะลงสระว่ายน้ำคือเราต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
ข้อสองเด็กๆก่อนจะขึ้นมาบนสระว่ายน้ำ เด็กๆต้องขออนุญาตครูวอและครูบอยก่อนทุกครั้ง
ข้อที่สามนะครับครู ถ้าขึ้นมาปุ๊บแล้ววิ่งเล่นกันบนสระได้หรือเปล่า
โอ้วันนี้ขอเลยนะเด็กๆครับถ้าเด็กๆวิ่งเล่นบนสระอาจจะทำให้เด็กๆเกิดอุบัติเหตุได้นะครับครูวอกับครูบอยอยากขอเด็กๆนะครับให้เชื่อฟังครูวอและครูบอยนะครับ
ข้อที่สี่นะครับครูถ้าลงไปในสระแล้ว เด็กปวดฉี่หรือปวดปัสสาวะสามารถฉี่ลงไปในน้ำได้หรือเปล่า
โอ้ไม่ได้เหมือนกันนะครับข้อนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับอยากให้เด็กๆขออนุญาตครูวอและครูบอยในการขึ้นไปเข้าห้องน้ำนะครับเพราะสระน้ำเรามีห้องน้ำสำหรับนักเรียนทุกคนนะครับ
ต่อไปข้อที่ห้าครับครู ถ้าเด็กๆหิวเอานำอาหารเข้ามาทานบนสระว่ายน้ำได้หรือเปล่า
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับอยากฝากเด็กๆไว้นะครับไม่อยากให้เด็กๆเอาขนมอาหารนะครับขึ้นมาทานบนสระนะครับเพราะจะทำให้สระของเราสกปรกนะครับไม่น่าดูครับ
ข้อที่หกนะครับครูถ้าเด็กๆอยากจะเล่นแล้วก็วิ่งกระโดดลงไปในสระ จะปฏิบัติแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้เหมือนกันครับครูวอก็อยากจะขอนะครับไม่อยากให้เด็กๆกระโดดลงไปนะครับบางทีเพื่อนเล่นน้ำอยู่ เรากระโดดลงไปโดนเพื่อนเจ้าก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
ต่อไปครับครูข้อสุดท้าย เด็กๆคือต้องเชื่อฟังครูบอยและก็ครูทุกครั้งในการเรียนการสอนวิชาว่ายน้ำ
ใช่แล้วครับอยากฝากสิ่งนี้ไว้ด้วยนะครับอยากให้เด็กๆขออนุญาตครูวอครูบอยทุกกันทุกครั้งก่อนขึ้นสระนะครับถ้าไม่เห็นครูวอกับครูบอยอยู่ที่สระห้ามขึ้นมาบนสระนะครับเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆเองครับ เด็กๆครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาดณตอนนี้เราไม่สามารถลงเรียนว่ายน้ำได้ ครูวอและครูบอยอยากให้เด็กๆอยู่บ้าน
อยู่บ้านนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติถึงเด็กๆจะไม่ได้เจอครูบอยแล้วก็ครูวอในสระว่ายน้ำแต่เด็กๆสามารถจะเจอครูบอยและก็ครูวอได้ในระบบออนไลน์
เด็กๆครับเรามีวิธีป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดนี้ได้อย่างไรบ้างครับข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งนะครับไปไหนมาไหนคือต้องสวมใส่แมสตลอดเวลา
ข้อที่สองล้างมือบ่อยๆ
ข้อที่สาม เว้นระยะห่าง
อ่าอยากให้เด็กๆปฏิบัตินะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดณตอนนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเจอกับครูบอยการเรียนการสอนเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนการสอนว่ายน้ำ
อุปกรณ์การเรียนการสอนวิชาว่ายน้ำ อย่างที่หนึ่งก็คือ สระน้ำ
ข้อสองที่ขาดไม่ได้นะครับชุดว่ายน้ำ
ข้อที่สามนะครับ หมวกว่ายน้ำ
สี่ แว่นตา
ข้อที่ห้านะครับก็คือ ห่วงยางไว้สำหรับให้เด็กๆเพื่อมีความมั่นใจในการลงสระว่ายน้ำ
ข้อที่หกนะครับ คิกบอร์ดนะครับเพื่อฝึกการพัฒนาของเด็กๆให้ดียิ่งขึ้นไปครับ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ข้อปฏิบัติในการใช้สระว่ายน้ำนะครับเจอกับครูบอยและครูวอ ครูวอและครูบอยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆคงได้รับความรู้ในวันนี้จากการเรียนการสอนข้อที่หนึ่ง การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ข้อที่สองอุปกรณ์ที่ใช้เรียนในวิชาว่ายน้ำ
และข้อที่สามข้อปฏิบัติในการใช้สระว่ายน้ำอย่างถูกต้อง เด็กๆสามารถนำความรู้ที่ครูวอและครูบอยสอนไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องในครั้งต่อไป
สำหรับวันนี้ครูบอยและครูวอขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในครั้งต่อไปบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ